บ้านไหนผู้ติดตามยังไม่ครบ 10,000 คนแวะมาบ้านน้องเจ้ยได้นะคะ บ้านน้องเจ้ยยังขาดอีกพันฝากคนค่ะ มาเป็นกำลังใจให้กันและกันมาเป็น creator ที่น่ารักต่อกันนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ ผ่านมาทางนี้ก็แวะมาบ้านนี้มีแต่กำลังใจให้มีแต่ความสุขให้นะคะ มีแต่มิตรภาพที่ดีให้กันเป็น creator ต้องมีน้ำใจให้กันและกัน ผ่านมาก็แวะมาทักทายมาพูดคุยกันก่อน อันนี้เรื่องจริงนะคะ ถ้าบ้านไหนยังไม่ครบผ่านมาได้ค่ะ ผ่านมาบ้านเราได้นะคะ บ้านเรายินดีเสมอค่ะ บ้านเรายินดี ตอบรับเพื่อนๆทุกคน บ้านเรายินดีแบ่งปันน้ำใจให้เพื่อนๆทุกคน creator ด้วยกันต้องมีน้ำใจให้กันและกัน ไม่ว่าจะบ้านเล็กบ้านใหญ่ ผ่านมาก็มาทักทายมาพูดคุยกันได้ มาหัวเราะกันได้ ขยันลงคลิปลงโพสต์ให้สม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าระบบจะดันเราตอนไหน บางทีเราไม่รู้ว่าคลิปเราจะปังตอนไหน ไม่รู้ว่าคลิปเราจะแตกแสนแตกล้านตอนไหน อาจจะเป็นคลิปที่เราเพิ่งจะลงอาจจะเป็นคลิปเก่าๆก็ได้ วันนี้น้องเจ้ยก็มาให้กำลังใจคนทำเดียวด้วยกัน มาให้กำลังใจเพื่อนๆที่บ้านยังไม่ครบ 10,000 คน ก็ผ่านมาบ้านเรามาทักทายกัน มาเอากำลังใจจากเราไป มาเอารอยยิ้มจากเราไป มาเอาเสียงหัวเราะจากเราไปได้นะคะ บ้านนี้ยินดีให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคน เพราะเราเป็น creator เหมือนกัน พยายามดูคลิปเพื่อนให้จบ พยายามเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน พยายามเข้าไปคอมเมนต์เพื่อน ช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องเรา เพื่อนได้เหรียญแต่เราได้เปิดค่าการมองเห็นเนี่ยแหละค่ะ เขาถึงบอกว่าพยายามดูคลิปเพื่อนให้จบ พยายามเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน มันจะได้ทั้งสองฝ่ายนะคะ และใครที่หาผู้ติดตามยังไม่ครบ หรือยังไม่ครบ 10,000 คน ผ่านมาบ้านเราก็แวะมา กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันได้ เป็นกำลังใจให้กันและกันได้ ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ เรายินดี ให้กำลังใจทุกคนเรายินดีต้อนรับเสมอ เรายินดีสนับสนุนกันยินดีที่จะผลักดันกันไปเนี่ยแหละค่ะ น้ำใจของ creator ที่มีให้กันต่อกันให้ที่มีให้กันและกันตลอด คนไหนที่ยังไม่กล้าพูดออกกล้อง คนไหนที่ยังไม่กล้า เต้นไม่กล้าอะไรก็ลองฝึกอยู่หน้ากระจกก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาทำลงคลิปถ้ากล้าหรือถ้าพูดเก่งก็ค่อยเอามาโพสต์เป็นคลิปเนี่ยแหละค่ะ เราฝึกได้เราทำได้เราเรียนรู้ได้ เรียนรู้จากช่องใหญ่ เรียนรู้จากช่องเล็ก ช่องเล็กด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ จะสนับสนุนกันจะพากันไปถึงเป้าหมายโดยเร็ว เพราะว่าช่องเล็ก เขาจะ เห็นคอมเมนต์เราได้มากกว่าช่องใหญ่ เพราะว่าช่องใหญ่บางทีคอมเมนต์เขาเยอะเขาไม่สามารถเห็นคอมเมนต์เรา ถ้าช่องเล็กๆเนี่ยเขาจะเห็นคอมเมนต์เราได้มากกว่า ช่องเล็กด้วยกันจะดันกันไปให้ถึงฝั่งฝันเร็วๆนะคะ คลิปนี้ก็มาส่งกำลังใจมาส่งพลังบวก มาส่งกำลังใจให้ครีเอเตอร์มือใหม่ด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านทุกหลังนะคะ อย่าลืมแวะมาบ้านน้องเจ้ยนะคะ love love นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย